สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจ้า Tiger 800 นะครับ ผมใช้ตัวนี้ ก็เปลี่ยนพร้อมกรองเนี่ยประมาณ สามจุดหก ลิตรครับ เวลาถอดต้องใช้สกตัวแบบนี้นะ ไอ้สกรูถ่ายเนี่ย เวลาขันเข้าตามตามคู่มือมันต้องตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านิวตันครับ นี่เรียบร้อย ยี่สิบห้าพอครับ นี่ครับระดับน้ำมันเห็นไหมเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Triumph Tiger 800 ทีนี้ เวลาเราเปลี่ยนเองโดยที่ไม่เข้าศูนย์เนี่ย มันก็จะมี <coughs> เครื่องหมายประแจขึ้นที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ คือเครื่องหมายประแจเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นรอบที่เราจะต้องเข้า service ถ้าเราเข้า service ในศูนย์ศูนย์เขาจะลบให้ ทีนี้ ถ้าเราไม่เข้าศูนย์ เราก็มีวิธีลบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์มันยังมาไม่ถึง ผมจะบอกวิธีการลบประแจเครื่องหมายประแจที่ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำในศูนย์เราสามารถทำเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ